โยมาอยู่กันในเกม FIFA Online สี่ กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ มาลงทุนกันเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็ลงทุนต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับผมจากคลิปที่แล้วเลยแต่ว่า วันนี้ใช้งบน้อยหน่อยละกันครับผม งบประหยัดครับผมสำหรับคนงบน้อยก็ ทำได้ครับผมไม่เสี่ยงมากนะครับไม่เจ็บตัวมากอะ่ะ แต่ก็พอได้อยู่นะครับราคามันก็ไม่ได้ต่ำหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ต่ำแล้วก็ไม่ได้สูงจนเกินไปเอาง่ายๆ แต่ว่ามันเป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วนะครับผมในราคาใน stat ที่ผมไปดูดูมานะโอเคหรือว่ามันอาจจะมีตัวที่แพงกว่านี้นะครับแต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้น่าตีอยู่นะครับเพราะว่าราคามันถูกด้วย ในราคาบวกต่ำๆนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มา ตัวนี้ครับผมเด็ก เด็กตัวจี๊ดมาดริดครับผมวินิซุส วินิซุสเจีย มา ตัวนี้ครับผมวินิซิอุสนั่นเองมา นี่ครับผมราคาบวกห้ามันหกพันล้านเลยนะครับผม stat ร้อยแปดเท่านั้นนะครับถือว่า stat ไม่สูงนะครับผมแล้วก็ราคาถูกซื้อมาเลยแล้วกันขั้นแรก ลงทุนไปก่อนยี่สิบแปดล้านครับผม มา ยี่สิบแปดล้านแล้วก็เดี๋ยวมาเพิ่มเอา ยี่สิบแปดล้านนะครับผม โอเคขั้นต่อไปหาอะไรร้อยสองก่อนครับผมเดี๋ยวมาดู ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ โอเคไม่ต้องถึงขั้นร้อยสองครับผมร้อยหนึ่งพอ มาสองตัวพอครับผมน่าจะ สองตัวน่าจะพอครับผมร้อยหนึ่ง ลงทุนไปตอนแรกมี แปดพันห้าร้อย เอาง่ายๆครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรุ่งหรือว่าไม่รุ่ง โอเค นี่ครับผมตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยล้านเลยนะลงทุนไปสองตัว น่าจะติดครับผมเอาไปพวกนี้ด้วยไปไปไปแถมแถมไป แถมกันไปครับผมสี่หลอดกว่าไม่ติดก็บ้าละบวกหนึ่ง ไม่ติดก็โกงกันแล้วอะ มาครับบวกสอง ขึ้นบวกสามกันต่อครับผม ภายในชุดเดียวจะติดหรือเปล่าวะ ขึ้นห้าภายในชุดเดียวอะนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน เฟอร์รานเอ้าโหเห็นขึ้นมีขายแต่พอเข้ามาดูไม่มีขาย โคตรหลอนมาหาอะไรร้อยสองก่อนครับผมประมาณสี่ตัว ก็น่าจะได้ครับผม โอเคหน้านี้ไม่น่ามีเดี๋ยวผมขอไปหาในตลาดแป๊บนึงครับผมไม่น่านานแป๊บนึง มาครับผมได้มาละสี่ตัวลงทุนไปอีกหนึ่งร้อยล้านครับผม โหงบยังใช้ไม่ไปถึงไหนเลยนะครับเนี่ย ยังไม่ถึงสองร้อยล้านเลยด้วยซ้ำนะครับงบที่ใช้ โอเคเดี๋ยวมาขึ้นบวกสามกันก่อนละกัน ไม่เต็มหลอดครับผมแต่ว่าไม่ใช่ประเด็น มันปริ่มปริ่มนิดนึงครับผมแต่ก็โกงละโอเค ร้อยสี่ครับผมขึ้นบวก อ่าขึ้นบวกสี่กันต่อครับผมมาใช้งบไปไม่ถึงสองร้อยล้านเลยนะครับ มาบวกสี่ใช้อะไรเท่าไหร่ ร้อยสี่ครับผมสี่ตัว ได้เลย ได้เลยครับลวกเพรีย มา ร้อยสี่มันราคาเท่าไหร่นะ กี่ล้าน หนึ่งพันล้านครับผม โอเค ถือว่าถ้าตีติดก็ เอ้ย นี่ไง ราคาถูกสัดด้วย จอแดนครับผม จอแดนแบบแจนดอ มา ขึ้นกันไปครับผม จัดไปจอแดนสี่ตัว ชนสองทีครับผม มา ลงทุนเพิ่มไปอีกสี่ร้อยล้านนะครับ เมื่อกี้เก้าสิบ เก้าสิบล้านสี่ตัว ตีไว้สี่ร้อยเลย ชนสองทีครับผม กดไป วินิซิอุส มา มาครับผม บอกสี่ ตอนนี้ใช้งบไปแล้วทั้งสิ้นนะครับผม ห้าร้อยเกือบหกร้อยล้านแล้วนะครับผม โอเค ได้ตัวมันหนึ่งพันล้านหนึ่งตัวครับผม แต่ก็มันยังไม่พอ เดี๋ยวมาขึ้นกันต่อครับผม ขั้นสุดท้าย มา จะง่ายหรือเปล่าครับผม ก็มาดูกัน โอเค งบ ขอให้จบแบบไวๆอะ มึงอย่าแตกแล้วกันครับผม สี่ร้อยล้านครับผม ตั้งไว้ตัวละสี่ร้อยล้านแล้วกัน โอเค ตัวไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมซื้อเลย นี่ไง สี่ร้อยครับผม จัดมา สองตัวครับผม สี่ร้อยก็ สองพันแล้วนะ ห้าตัวเนี่ย โอเค ถือว่า ร้อยหก ก็ราคาใช้ได้ เออ โอเคมา สี่ร้อยครับผม ยอมทุ่ม สองพัน ล้านครับผม ใช้ไปชุดนี้ มา ชุดไล่ล่าครับผม เต็มหลอดแบบนี้กดสองทีพอ มาครับ ชุดไล่ล่า กดไป อย่าแตกนะเว้ย เฮ้ย ถ้าแตกนี่ก็คือกำไรไม่เหลือแล้วนะครับ โอเค ไปครับ โดนชุดไล่ล่ากูไปไม่มีทางรอด โอ้โห แตกจริงว่ะ เย้ย ขาดทุนเลยครับผม ขาดทุนไป สองพันห้าร้อย ล้านถ้วน โอ้โห จากจะติดครับผม ถ้าติดนี้แป๊บนึง โอเคครับผม ประมาณนี้ดีกว่าครับผม สั้นๆแล้วกัน โอ้โห กะจะมาเอากำไรง่ายๆ กำไรกินหนมง่ายๆครับผม ที่จริง พันสองพันล้านเลยนะเมื่อกี้ ได้มาครับ แบบกำไรนะ ถ้าติดนะครับผม โอ้โห แต่ว่ามันเสือกแตกไง คือมาดีจัด หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ผมคิดว่าใช่ละ ไอ้เหี้ย กำไรละ ละห้านี่คือเต็มหลอดด้วยนะครับ เต็มหลอดนี่แม่งแตกตลอดไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พอผมตีแบบตั้งใจนะ ต้องตีแบบปริมๆครับผม สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด หลอดประมาณนั้นแหละ ห้าหลอดนี่คือแบบโดนตลอดครับผม มา ถือว่าคลิปนี้ขาดทุนไป สองพัน สองพันห้าร้อย ล้านละกันนะครับผม โอ้โห อุตส่าห์ได้กำไรจากคลิปที่แล้วมานะครับผม กำไรจากคลิปที่แล้วได้มา ห้าร้อย เอง เอ้ย ได้มา แปดร้อย เอง แปดหรือเจ็ดวะ เจ็ดร้อยดิ เออ กำไรจากมูริกได้มา เจ็ดร้อย ครับผมมาขาดทุน สองพันห้าร้อย โอ้ สงสัยจะไปไม่ถึงฝันวะ โอเค เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วก็มาเล่นของหนักกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้มันแบบของน้อยๆไป โอเค ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมาดูว่าจุดจบหรือว่าสุดๆมันเป็นกันยังไงครับผม เดี๋ยวมาดูกัน จะ จะจบแบบน่าเศร้าหรือว่าจะไปสุดถึงแสนล้านก็ เดี๋ยวมาดูครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไปละ